ปาดหมูใหญ่เลยเนี่ย หมูใหญ่เลยโอ้ย สีมันมันจังเป็นตะเกียบ
ขอบคุณพระเจ้า
สี หมอแห้งก็บ่ได้ อย่าจะหมู โอ้
เขาบ่เห็นเขาบ่เห็น
นี่ดิ โอ้
เขาบ่เห็น นั่น
ต้องได้ชิมนะโอ้
อ่อนสำหรับที่โอ มันดอกใหญ่
อยู่ อยู่ได้อยู่
อยู่แบบนี้สม
อ๋อ อืม สะอ่อนเป็นกำเป็นกำไปสิเนาะ
ได้พ่อไว้
ไม่บ่นี่
ไม่
ได้บ่
เด้
ปาด
อยู่ใต้ขี้หิน
อื ม งามเลยพี่น้องมันมา สวดจูรู <laughs> เต็มของอายะ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้พาพี่น้องมา หาเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ ได้ข่าวข่าวมาว่าเห็ดเผาะออกพี่น้อง เอามาเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ว่าผมก็ถ่ายไป คลิปช็อตแล้วล่ะพี่น้อง อันนั้นได้หน่อยๆนึง อันนี้ออกมาอีกแล้วพี่น้องได้ข่าวว่าออกมาอีกแล้ว หาพี่น้องมาลุ้นกันครับ ท่ามกลางคือคือฝนสิตกนี่แหละ เอาโอเคพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับ โอ้ นี่พ่อนางหมดนี่
อืม
โอ้ยโผล่เนาะฝนตกมาแล้วโผล่มา
หมู่ใหม่อันนี้
กำลังงามเลยนะ
ออกใหม่ที่มันมีลูกน้อยคันหมู่ใหม่ บัดนี้เรามือใหม่มาเราก็มาเบิ่ง
มีบ่
อันนี้
<laughs> ได้ มีบ่ หาบ่
อันนี้หมู่ใหม่พอ
เอ้
หมู่ใหม่เด้ออันนี้ มันบ่เสียแรงเอาไว้ เพื่อมันออกขยายไปอีก
มีบ่
บ่มันย้ายมาสิ
เอ้ เอ้โอ้โห ว้า
มันแฟบอันนี้มันออกก่อนตัวนี้ เอาบ่เสีย
เอ้ อืม น่ะอย่างงามเลย
หมู่ใหม่อันนี้
อย่างงาม อืม เฮีย เฮียอยู่
เคลียร์แห้งดูก่อน
จีบ่น่ะ
จีมัน หมู่ใหม่มันมีจี
จีมันปกไว้ปกไว้
เอานี่อยู่ตรงโอ้ยบ่ได้พอแล้วพอแล้ว
นี่บ่
เฮ็ดกันยัง ไม่อันนี้ไม่แท้ตัวนี้
เบิดแล้วบ่
ว่าตัวอื่นเขาขุดลงเห็นไหมมันได้ขุด
นี่แม่นอยู่บ่
ขุดดอกเพราะว่ามันสิ
โอ้บ่แม่น
มันเด็กพี่เด้มันออกมา
ใช่
หมู่ใหม่อันนี้เด้ หมู่ใหม่มันสิเป็นหมู่เด้
อืม นี่นะ
ใหญ่อยู่เด้มันอ่อนมันยังอ่อนอยู่
อืม
มันหาก็ออกใหม่
อืมหมู่ใหญ่เลย
ตัวนั้นเฒ่าแล้ว
งามอยู่
ไม่เคยออก
เห็ดเผาะ อันนี้ อันบ่ออกอันออกก็ออกเป็นหมู่เนาะ น่ะ
หมูสุอัน
เป็นจีมอยู่
หนังก็
พี่ดอกหนึงอยู่พี่
เดียว จักมันมาแต่ไส ได้อยู่บ่มันฟอ แต่ยังใหญ่อยู่
เอาเบิด
บ่เฮาก็บ่บ่
อึดมันอยาก
ยังดีอยู่ ฟออันนี้ เขาบ่มาหาซ้ำบ่
เออ
มันอยู่นำอ้อมๆนี่ อันนี้พ่นพ่นไข่หนึ่งเท่า
แต่
พุ่นน่ะมันดากเจ้าพุ่นน่ะ
อ้าวโผล่มาบ่
อันนี้มองนี่ก็โพเท่า
ปาด
อยู่ใต้ขี้หิน
อืม งามเลยพี่น้องมันมา อืมใช่
น้อยน้อย ออกใหม่อันนี้ออกใหม่
ปุจิติปาด โอ้ย อ่า อืม สะอ่อนเป็นกำเป็นกำเป็นสิบ่
ได้พ่อว่า
ไม่บ่นี่
ไม่
ใช่บ่
อันนี้
อืม
บอนดูดิแหละ
อืม
นี่แหละมันเป็นเปาะมาอย่างสิแหละ
ดอกงามอยู่ ดอกงามเลยแบบนั้น
เขาเจ้าเคลียร์ถมไว้ คักขนาด งามพอดีกิน แต่อยู่ดอกมั้งเนาะบัดไปล้างจังเบิ่งเอาเนาะเสียดายมัน
อืม
พาใส่ขี้ดินหั้นนะ แต่บัดนี้เถาะ บ่
ปาดเบิ่งก่อนยังอ่อนๆอยู่มั้ง
อ่อนอยู่
นี่ อืมพ่อหมูใหญ่แล้ว
ขูดลงไปเจ้าเอ้ย กินให้เบิดเด้อ บ่มีข้อยเล็มกินให้แหละ
เอาลุยต่อพี่น้อง ฝนเช้าตกแล้วลุยต่อ กำลังได้พี่น้อง กำลังได้เห็ดเผาะ เอาโอเคพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเลยครับผมเนี่ยพี่น้องดอกงาม ดอกกำลังสวยงาม แกงแซ่บแบบสิพี่น้อง
ไป เฮียฉันเขาบ่ขุดดอก ฉันเขาบ่ได้
อืม ดอกกำลังงามเลย
พอแล้วตัวนี้บ่ บ่ทันได้พอ
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่แบบนี้สมซื่อ ก็เฮากายนี่ อันนี้ไปทางอื่น ดีนะที่กลับมาเบิ่ง
อยู่
ย่อแล้วมึงตัวนี้ย่อแล้วจีแล้วแต่ว่าพอ
สีมันบ่
บ่ต้องไปเลาะไกลเขา พอหมู่หนึ่งแล้วเขาสิหาอยู่หั่น เคลียร์หมด ก็ถึงว่าให้เคลียร์ไง บ่เคลียร์ก็บ่ได้
โอ้นี่ดอกใหญ่เลย
เพราะมันบ่อันสุ่มซื่นมาแต่มันสุ่มซื่น คือฝนตกซุมื้ออยู่ยังวะ
อืม
มันดอกใหญ่นี่มันพอไหว พอย้านแต่ว่าอัน ฝนตกหลายมันผสม โอ้ย
โอ้ยแต่มัน เป็นแผ่นสิโอ้
เจ้าห้องขึ้นเด้อ เขาเจ้ากระบานเขาอยู่ ไปลงมาให้ใส่นี่ไป
เต็มของแล้วบ่
เต็มเลย
ใช่ไหม อืมงามๆเลย
ว่าสิบ่ได้คุณพระเจ้า หันมันเป็นฟองแวบอันนี้ มันแห้ง
พี่พี่
ฟังหันมาแดดไง
กำลังออกมา
อี ต้องหาให้ละเอียดฉันเขาบ่เห็น
พี่พี่พี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกดอกหนึง
อืมไม่ใช่
นี่
อี
โอ้ยมันจีมอยู่เนี่ยนี่
มันสิอยู่แบบนี้แหละ ตอนเขาไปหันกระจีมเขา
พี่โอ้ยพี่ดูปาด
ห้องขึ้น เอาพอเลยกระเป๋าเขาต่อ
ปาดพี่ดู น้ำพัดน้ำซ้อนมา
อืมอันนี้มัน มันฝ่าวางมันแดด
เห็นไหม เห็น
ตัวใดมันถมมันจึงอ่อน
อืม
คันว่าฝนตกใส่วางหันผัด วางมันออกหลายๆหันผัด อันนั้นดิ เพราะมันอันนั้นบ่เท่าข้อยก็ว่ามันยัง อ่อนอยู่เนาะ จะพอแกงบ่แหละ เจ้าบ่เห็นในป่าอ่อนสำหรับที่โอ
ปาดหมูใหญ่เลยนี่ หมูใหญ่เลยโอ้ย สีมันมันจังเป็นตะเกียบ
ขอบคุณพระเจ้า
<laughs> สี หอแห้งก็บ่ได้ อย่าแต่หมูโอ้
เอาออกออกดี มันมียายอันนี้ ก็บ่มียาย
ดอก งาม
มันแห้งแต่พุดมันออกแต่แดดบ่
นี่แต่ดอกงามพี่น้อง
มันเกิดใหม่อีกแล้ว
นี่ โอ้ไม่ได้เป็นกำบาดนี้โอ้ ได้เป็นกำ
เขาบ่เคลียร์รุนแรงคือเขา เดี๋ยวคันผู้ใดดูเคลียร์จึงเขาดูได้ สิเต็มของหน่อยไปเลยตัว คันมองมันหลาย
อืม
เขาบ่เห็นเขาบ่เห็น
นี่ดิ โอ้
เขาบ่เห็น นั่น
<laughs> ต้องได้ชิมนะโอ้ โอ้พี่น้อง กว่าสิหาเพาะแต่ละดอก เห็ดเพาะเห็ดเพาะ อืม
เออ
โอ้ออกมาแล้วนะ
แต่มันเป็นบางแบบนี้บางดอก อืมมันเป็นแบบนี้แหละมองเข้าไปมันสิเตะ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  เปาะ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 ไป
นี่ เออ
อืม
ในดอกแม่นแม่
อันเดียวนั่น
วัดจูรู <laughs> เต็มของอายะ
ของน้อย บ่อันนี้แหละอัน
แต่พ่อแกงแล้วแกงใหญ่เลย
เขาได้อันหลายดี
ของใหญ่ เอาเถอะ ได้ตามที่เห็นนี่พี่น้อง โอ้ย ว่าสิบ่ได้ เห็ดพอไฟเห็ดพอหนังร่วมกัน <laughs> พี่น้องเนี่ย เอาเบิด นึกว่าสิบ่ได้นี่เด้อพี่น้องเด้อสรุปผลงานนี่ เห็ดพอ ฝ่ายก็มีเห็ดพอหนังก็มีพี่น้องร่วมกันมาเนี่ย พอได้แกงอยู่นะโอ้ยเห็ดพอหนัง หน่วยนอนเลยพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย